จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 นะคะได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่ค่ะเพื่อไปติดตามโครงการประชาสัมพันธ์ในการกำกับนะคะแล้วก็ติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคจังหวัดลำพูนค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ตามโครงการประชาสัมพันธ์การกำกับและติดตามปฏิบัติราชการในภูมิภาคค่ะเป็นการสร้างการรับรู้และเข้าใจให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 โดยมีนางรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 และคณะผู้บริหารร่วมต้อนรับและพาคณะสื่อมวลชนทั้ง 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะได้ไปลงพื้นที่นะคะที่ตำบลทาปลาดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะซึ่งลงไปแล้วเนี่ยก็ไปติดตามโครงการนะคะก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามลำน้ำแม่ทาเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่เลยค่ะก็เป็นโครงการขุดลอกตะกอนทรายบริเวณลำน้ำแม่ทาซึ่งถือว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในด้านการสัญจรการอุปโภคบริโภคนะคะรวมถึงการเกษตรต่างๆจากนั้นค่ะก็จะมีการลงพื้นที่ไปศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านทากู่นะคะโดยมีนายโยธินประสงค์ความดีในอำเภอแม่ทาก็ได้ร่วมบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการด้วยค่ะ
ครับ ครับเรียกได้ว่าไปเห็นสถานที่จริงนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงไปเยี่ยมชมหลายจุดนะครับซึ่งจะได้มาขยายผลกันต่อนะครับกิจกรรมครั้งนี้มีคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมถึง
ค่ะ
40 คนนะครับมีทั้งสื่อโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงสื่อโซเชียลมีเดียและก็หนังสือพิมพ์นะครับจะได้นำข้อมูล มาขยายผลสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการใช้งบประมาณของภาครัฐที่ดำเนินโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในโอกาสต่างๆกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะการลงพื้นที่แบบนี้ก็ทำให้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าพี่น้องประชาชนมีปัญหาตรงไหนอยากจะให้แก้อะไรเป็นพิเศษหรือเร่งด่วนอย่างไรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ